สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารชมชนกันนะคะ
เย
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
่ เอ่อร้านอยู่ร้านอยู่ตรงไหนคะ
เอออยู่ตรง
ตรงโรงเรียน
เออตรงโรงเรียนนายเรือ
อ่ะฮะ
อ่า
สมุทรปราการใช่ไหม
สมุทรปราการใช่
ใช่ เป็นร้านติดทะเลเนาะ
เนาะใช่
โอเค ตรงนี้เป็นร้านชุมชน แล้วก็จะมีข้างๆ ก็จะเป็นคาเฟ่ด้วย The River Cafe อยู่ตรงนู้น นั่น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  The River Cafe
อื ม
อ่า ร้านอยู่ตรงนี้
อืมเฮ้ยตรงนั้นมีโชว์แถวเห็นมันด้วย
นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงป้าย ป้ายขาวๆ เดี๋ยวไปดูกัน สามารถไปลอยอังคารได้ด้วยแหละ วันนี้เราจะมาส่องทหารหนุ่มๆกันนะคะ อืม ไป เดี๋ยวไปหากินข้าวกัน
เนาะ
อือฮึ
ตรงนั้นเหมือนเป็นที่เล่นเด็กอะ
ร้าน
เป็นเหมือนเครื่องเล่นเด็กตรงนู้น
แต่ร้านปิดแล้วอ่ะ
ล้างไปเดียวน่าเสียดาย
ร้านปิดแล้ว เรามากันเย็นเกินไป คิดช้าไป
เฮ้ยแต่ตรงนี้เขาระบายสวยๆอยู่นะ
อืม
บางอันมันก็เละอ่ะ
แต่ร้านอาหารน่าจะยังไม่ปิด
โอ้มีเป็นเรือด้วยอ่ะ
อืม
เรือขนส่งเหรอ
ใช่ เป็นเรือขนส่งสินค้า
พวกอาหารทะเลอะเหรอ
ไม่รู้สิ ตะโกนไปถามเขาสิพี่ส่องอะไรโย เราลงไปลอยอังคารตรงนี้ได้นะ เป็นทุนให้ บรรยากาศดีๆเลยเธอ อาหารมาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ เป็นต้มยำปลา สั่งอาหารแบบกรุบกริบกรุบกริบนะคะ เรามากันสามสาวตัวเล็กๆกินกันพอเป็นพิธีผัดปูมาเย้วค่ะ มีไข่ปลาให้ด้วยกระป๊อกกระแป๊ก น่าเอ็นดู คือจะจะบอกว่ายุงที่นี่น่ากลัวมากเลย ยุงต้านลมอ่ะ ดูดิ ยุงน่ากลัวมาก เฮ้ย กุ้งมาแล้ว
อาปูทอด
อาหารกรุบกริบกรุบกริบ ที่เป็นเม็ดเม็ดนี่คือยุง ยุงตัวดำๆ ยุงน่ากลัวมากอ่ะ ยุงต้านลม อันนี้คือพนักงานเอา ยาฉีดยุง มาให้ฉีดจ้า อ่ะฉีดฉีดฉีด หิวยัง
ฮะ
หิวยัง
แล้ว
มัม เป็นไง อร่อยไหม ต้มยำเขาก็อร่อย ต้มยำ ต้มยำอร่อย ต้มยำอร่อย จี๊ดจ๊าด ส่วนข้าวผัดปูก็ปูเป็นตัวตัว ไอ้ปูแบบไม่ใช่เป็นตัวตัวปูเป็นก้อนๆอยู่นี่ อันนี้คือปูนะ อันนี้คือข้าวผัดปู ปูเป็นก้อนๆเลย
กองขาวๆ
อืม ตอนแรกเห็นแบบ เฮ้ถ้ากินเข้าไปแล้วเป็นไก่นี่ร้องไห้นะ <laughs> แต่เป็นปูปู อืม
อืมไม่ใช่ไก่หรอ
<laughs>
ปูอยู่
อ่ะ มัมมัม